แซบ ทำไมมือเป็นแผลเหรอ <laughs> โอ้โหมาหนึ่งเส้น ลาบลุงนินโอ้โห วันนี้พ่อป๋องพาดีไซน์มากินลาบนะทุกคนไปะจริงๆมันก็มีอาหารอย่างอื่นเยอะแยะไปเข้าไปกัน ว้าว อาหารมาแล้ว <laughs> ดีไซน์บอกน่ากินเวอร์เหรอ นี่
ยังมาไม่หมดนะ
อันนี้ลาบปลา อันนี้อะไรนะแอบหมู โอ้โห
อาหาร
ของดีไซน์ยังไม่มา อ่ะ ชิมก่อน
อาหารเมืองจากเมืองเมือง
ทำอะไรเผ็ดนะ เผ็ดนะ แซ่บ ทำไมมือเป็นแผลเหรอ <laughs> โอ้โหมาหนึ่งเส้น เผ็ดเขาบอก โอ้โห ของดีไซน์มาแล้ว สั่งอะไรไหมคะ
สั่งข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
<laughs> นี่ ไม่ใส่พริกใช่ไหม ว้าว มาอย่างนึงละ โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย
หมด
ต้มยำกุ้งมะพร้าว เอ้ยอะไรนะ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำมะพร้าวอ่า
ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเหรอ
ใช่
โอ้โห หวยตักซิตักซิ กุ้งล้วนเลยเหรอ โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ดีไซน์กินได้กุ้งเอาลูก
น่าจะดู
มีเห็ด มีกุ้ง มีเห็ด แล้วก็มีมะพร้าว อ๋อ นี่ไง นี่ไง มะพร้าว ว้าว
หมูมะพร้าวอ่อน
อ่ะ กินข้าว
ร้านนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูน เรามาร้านนี้เป็นครั้งที่สามหรือสี่แล้ว เขามีบริการทั้งอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือ อาหารทั่วไปของภาคกลาง แล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นด้วย มาครั้งนี้พ่อป๋องอยากกินอาหารพื้นเมือง ส่วนแม่กุ้งอยากกินส้มตำแซ่บๆ ดีไซน์ลังเลว่าจะกินอาหารญี่ปุ่นดีไหม แต่สุดท้ายก็สั่งเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว แต่แอบติดใจตำตีนไก่ที่แม่กุ้งสั่งมา ดีไซน์บอกว่าแซ่บมากอร่อยมาก อาหารที่นี่ถือว่าอร่อยถูกปากบ้านเราเลย ราคาก็ไม่แพงด้วย เวลาเรามาทำธุระที่จังหวัดลำพูน ส่วนใหญ่ก็เลยจะแวะมาทานที่ร้านนี้กัน ใครชอบนั่งเล่นฟังเพลงชิลๆ ตอนค่ำเขาก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย เด็กๆทานข้าวเสร็จแล้วอยากทานไอศครีม น้ำแข็งใสหรือรวมมิตรที่นี่เขาก็มีด้วยนะ ส่วนผู้ใหญ่ถ้าอยากนั่งจิบน้ำมีฟองฟังเพลงชิลๆที่นี่เขาก็มีบริการครบทุกรูปแบบ ส่วนบ้านเราทานข้าวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยของหวานแล้วก็กลับไปนอนตีพุงที่บ้านจ้า
ข้าวอิ่มแล้วต่อด้วยของหวาน อันนี้อะไรคะ
รวมมิตร
<laughs> สั่งน้ำแข็งใสกลายเป็นรวมมิตรเหรอ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยใช่ไหมกะจะกินน้ำแข็งใสได้รวมมิตรซะงั้น นี่ พ่อป๋องก็รวมมิตรนะคะ ทุกคนแม่กุ้งไม่ไหวแล้วอิ่มแล้วดูเกลี้ยงเลย หมดทุกอย่าง <laughs> ดีไซน์อิ่มไหม ถ้ากินนี่หมดก็คืออิ่มใช่ไหม โอเคอะ อือหือ